ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อด สอนนะครับ ตัดผมนะครับ เค ที โอ by Academy ครับวันนี้เรามาดูเทคนิคนะครับ มาดูงาน cut ในแนวของบ๊อบหรือเป็น Hair Free Style นะครับ ในลักษณะของงาน cut หรืองานตัดนะครับ จาก point ลายแนวที่ออส cut หรือการตัดในโซนของซิกดันจอนนะครับ เราใช้เป็นนะครับกรรไกรหรือการใช้แซกหรือไล่ลักษณะของปลายผมนะครับ ความหมายก็คือขอบลายชายแนวที่เราต้องการในผิวหวานนะครับ สิ่งที่ง่ายหรือดีที่สุดก็คือการใช้นะครับกรรไกรแซกหรือสไลด์นะครับ เพื่อให้ปลายลายชายแนวออกมาลักษณะของงานเด่น หรือลักษณะของงานผิวหวานนะครับ เป็นเทคนิคนะครับหรือเป็นการทำงานที่ออสและทีมงานนะครับ เอาเทคนิคหรือการทำงานในรูปแบบของงาน cut หรืองานตัดนะครับในแนวกึ่งของบ๊อบหรือเป็นบ๊อบ hair ฟรีสไตล์นะครับ มาเผยแพร่มาแชร์นะครับ จากขอบปลายชายแนวที่เรา cut หรือการตัดในโซนของซิกดันจรหาความยาวเสร็จแล้วออสมาแบ่งชั้นนะครับ หรือการทำทีละชั้น เพื่อให้ปลายลายชายแนวเขาออกมาได้ผิวหวานนะครับ การทำงานหรือการ cut หรือการแบ่งลักษณะกรอบของทรง ความหมายก็คือบางครั้งเขาต้องการให้ cut หรือการตัดในลักษณะของเส้นผมที่ออกมาเป็นลักษณะของงานริ้วนะครับริ้วในที่นี้ความหมายก็คือเป็นเส้นๆออกมานะครับ อันนี้ก็คืออยู่ที่ความต้องการของนางแบบ ส่วนเสร็จแล้วออสมาตัดในโซนของซิกด้านหน้า กรอบลายชายแนวที่เราดึงหรือกึ่งลักษณะของผมม้า เรายกเข้าหาตัวเราใช้กรรไกรสไลด์ หรือไล่ลักษณะของทรง จะเห็นนะครับขอบลายชายแนวที่ออสเกิดแล้วว่ามันเป็นความผิว หรือกึ่งลักษณะของความสวยงาม เสร็จแล้วออสมาใช้คลิปนะครับหรือตัวหนีบในโซนของหลังหู guideline หรือตัวเชื่อมต่อที่เราโค้งมนนะครับหรือการไล่หรือเก็บลักษณะกรอบของทรง ความหมายก็คือกรอบลายชายแนว หรือลักษณะของปลายหูที่เราไล่หรือลักษณะของงานแต่ง หรือเก็บลักษณะของทรงเนี่ยจะเห็นนะครับปลายลายชายแนวออกมาได้ผิว ผิวจริงๆนะครับนะส่วนโซนของซิกด้านหลัง ขอบลายชายแนวที่เราต้องการในศีรษะ โครงสร้างนะครับหรือศีระหรือหัวข้อทุยเราโค้งมนนะครับ เราใช้กรรไกรดิวนะครับ หรือเจาะก็ใช้หวีรองนะครับ หรือเป็นกึ่งของ scissor over comb ความหมายก็คือใช้หวีรองกรรไกรแล้วใช้กรรไกรดิวหรือเจาะ หรือลักษณะของแซกหรือลักษณะของผม การทำงานหรือการเอาเทคนิคนะครับ หรือการทำงานในรูปแบบของ KTO Academy เนี่ยออสเอาแนวของ passion นะครับ สวยหรูเก๋เท่นะครับ ในสไตล์ KTO Academy จากขอบปลายชายแนวเราดึงเข้าหาโหนกหลัง ความหมายก็คือการที่เราสร้างหรือลักษณะของความทุย crown area รูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลัง อันนี้ก็คือเป็นการทำงานหรือการวางรูปแบบนะครับ เสร็จแล้วออสมาโค้งมนนะครับ หรือมาไล่หรือมาเก็บลักษณะของงานเชื่อมต่อ ความหมายก็คือขอบลายชายแนวหรือลักษณะของปลายผม ปลายลายชายแนวที่เราโค้งมนหรือการไล่หรือเก็บลักษณะของโค้งโหนกผม อันนี้จะทำให้ลักษณะของความทุย ส่วนการเลื่อนนะครับหรือหรือเลื่อนเนื้อผมในโนนในโหนกหลัง อันนี้จะทำให้ศีรษะนะครับโครงสร้างทุย ความหมายของผมก็คือการที่เราคัดตัดเสร็จแล้ว รูปมงกุฎรูป heart ในโหนกหลังเนี่ยเราควรจะต้องเหลือเนื้อผมไว้ การดึงนะครับหรือการโค้งหรือการวางหลักในลักษณะของตัว U ตัว V นะครับหรือเป็นลักษณะของ Arrow เพื่อให้ลักษณะของการโค้งมนในลักษณะของด้านใบหูหรือหลังหู ให้เขาโค้งมนนะครับ อันนี้จะทำให้ศีรษะโครงสร้างหรือลักษณะศีระหรือหัวเขาทุย ส่วนการที่เราตัดไปแล้วเรามีการหวีหรือเช็คหรือลักษณะของการดูทรง ความหมายก็คือการหวีเราจะดูนะครับว่าช่วงไหนนะครับมีลักษณะของการไล่หรือความกลมกลืนเพียงพอไหมเสร็จแล้วนะครับเราขยับมาในโซนปีกของซีกด้านซ้าย guideline เกณฑ์หรือตัวที่เราวาง pattern ไว้ความหมายก็คือการที่เราคัดเราตัดในโซนของซีกด้านขวาเสร็จแล้วเราใช้หวีรองหรือเก็บหรือใช้ปลายกรรไกรดิวหรือเจาะหรือแซกลักษณะของปลายผม อันนี้ก็คือการทำงานในลักษณะกึ่งของรูปแบบ ส่วนการที่จะให้นะครับปลายลายชายแนวหรือโซนของซีกด้านล่าง หรือชายผมเนี่ยเขาผิวหวานก็คือการยกหรือการวางองศานะครับ ส่วนการที่เราต้องการให้ผมเป็นเส้นๆนะครับ ก็คือการใช้กรรไกรดิวหรือเจาะนะครับ หรือลักษณะของแซกปลายผม อันนี้จะทำให้เนื้อผมนะครับ หรือลักษณะของการไล่เป็นเส้นนะครับ ส่วนน้องใหม่ก็ควรระวังนิดนึง เวลาเราไล่ควรจะเป็นจังหวะนะครับ เหมือนหวีนะครับ ลองดูนะครับเขาจะมีความถี่ความห่างตามเส้นผมนะครับ เวลาเราคัดเราตัด เราก็ไล่หรือเก็บลักษณะของการเป็นถือว่าเป็นหวีอันหนึ่งนะครับเหนือหวีโต้ก็ได้นะครับ ลองช้อนดูนะครับ เราให้ปลายกรรไกรเนี่ยแซกตามร่องของหวีนะครับ อันนี้จะทำให้ปลายลายชายแนวหรือลักษณะของชายผมเนี่ยออกมาลักษณะของงานผิวหวาน ส่วนการโค้งมนนะครับ หรือการไล่หรือลักษณะของความทุย อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคนะครับ หรือการไล่ในลักษณะของโหนกผม ความหมายก็คือการที่เราต้องการ ให้ศีรษะ โครงสร้างหรือหัวข้อทุยเนี่ยนะครับ เราควรจะต้องโค้งมนเข้าหาโหนกหลังนะครับสองข้างนะครับหวีปาดเข้าหากัน อันนี้จะทำให้ศีรษะหรือโครงสร้างหรือศีรษะหรือหัวทุย ส่วนด้านบนนะครับ เรามาไล่หรือการเชื่อมต่อ ความหมายก็คือจากศีรษะโครงสร้างที่เราคัดหรือตัดมาแล้วนะครับ เราควรจะต้องโค้งมนนะครับ ให้เข้ากับศีรษะโครงสร้างนะครับศีระลายแนวหรือลักษณะหัวเขา อันนี้จะทำให้ศีรษะหรือลักษณะของหัวทุยนะครับ ส่วนการเช็คนะครับ หรือการเดินกรรไกรหรือการไล่หรือลักษณะของชายผม อันนี้เราต้องการให้ปลายลายชายแนวเขาออกมาได้ smooth นะครับ หรือลักษณะของงานกลมกลืนหรือลักษณะของความสวยงามนะครับ จะเห็นนะครับนะ ช่วงพริบตาเดียวนะครับ ทรงหรือรูปแบบหรือการดีไซน์หรือการออกแบบด้านหลังนะครับ จะออกเป็นบ๊อบ หรือเป็นบ๊อบทุยนะครับ หรือเป็นทุย hair ฟรีสไตล์ส่วนชายลายชายแนวจะออกมาได้พลิ้วหวานนะครับ ส่วนการดิวหรือการเจาะหรือการแทรกลักษณะของชายผม อันนี้จะทำให้ลักษณะปลายลายชายแนว หรือลักษณะของตีนผมเนี่ยออกมาลักษณะของงานเนียนนะครับ หรืองานแนบนะครับ เป็นความรู้นะครับที่อ๊อดสมจิตดิษภักดี หรือ เค ที โอ by Academy เอาเทคนิคนะครับหรือการทำงานมาแผน สี่ ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว สี่ ช่องทางนี้นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ฟรี ส่วนเข้ามาแล้วนะครับ เป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจ แล้วขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่น่ารัก เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป จากงานคัดงานตัดเสร็จแล้วออสมาดิวหรือมาเจาะหรือแซกหรือสไลด์ปลายผม อันนี้จะทำให้นะครับปลายลายชายแนวเส้นเส้นผมก็ออกมาได้ผิวนะครับ ส่วนการไล่หรือการเก็บในโซนของซีกด้านซ้าย guideline เกณฑ์เช่นเดียวกันนะครับ ขอบลายชายแนวหรือปลายผม หรือโซนของซีกด้านหน้าที่เราคัดเราตัดไว้ในกึ่งของผมม้า เราโค้งมนนะครับเข้ามาเชื่อมต่อในลักษณะของจร ส่วนปลายลายชายแนวหรือปลายผมลักษณะของจร เราพลิกมือนะครับหรือสะบัดคัดเพื่อปัดลายชายแนวให้เขาเป็นเส้น หรือลักษณะของงานผิวหวานนะครับ เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับในงานคัดหรืองานตัดในแนวของ hair ฟรีสไตล์ออสมีโอกาสนะครับนะครับไปศึกษานะครับไปเรียนรู้นะครับ ไปเอาเทคนิคนะครับไปการทำงานในรูปแบบนะครับของยีนหลุยดีฟรอสยินหลุยดีฟรอสนะครับก็คือเป็นลักษณะของการเรียนรู้ในแขนงกึ่งของผมสไลด์นะครับหรือการไล่ลักษณะของปลายผิวหวานนะครับนะครับสถาบันหรือมีชื่อแห่งหนึ่งที่ฝรั่งเศสหรือใช้คำว่าชื่อนะครับ international ก็ว่าได้นะครับนะอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคหรือการทำงานในกึ่งของ school นะครับหรือเป็นลักษณะของงานเรียนรู้นะครับในงาน haircut หรืองานตัดนะครับ อันก็คือแนวทางส่วนการนะครับศึกษาหรือการพัฒนานะครับครูบาอาจารย์เขาบอกเลยนะครับ ต้องการไล่หรือเก็บลักษณะของปลายผม ความหมายของออสก็คือปลายลายชายแนวที่เราคัดหรือการตัดในแนวของยีนหลุยเนี่ยจะออกมาลักษณะของงานเด่นหรืองานผิวหวานนะครับ ครับเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง TikTok นะครับ เพียงท่านแอดนะครับ เอกมครับ S O M J I T นะครับออสสมจิต หรือออส TikTok นะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ ส่วนเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทางช่อง TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ อาจจะเป็นตั้งแต่ตอนแรกนะครับที่เราคัดหรืองานตัดในโซนของซีกใกล้จอในโซนของซีกด้านขวากรอบลายชายแนวในโซนของโหนกผมตลอดจนถึงความทุย เสร็จแล้วเรามาสไลด์หรือมาเก็บลักษณะของงานทุยนะครับ ตรงนี้นะครับหรือการทำงานในรูปแบบของเคโตคารามี่เนี่ยบางครั้งนะครับต้องยอมนะครับการทำงานในเวลา หรือชั่วโมงนะครับ หรือช่วงจังหวะที่เรามีครับไม่มากเพียงพอ ความหมายก็คือการที่เราจะสอนหรือการที่เราจะให้เรียนรู้ หรือแขนงของสายเสริมสวยหรือเวลาหรือการทำงานเนี่ยอาจจะมีเวลาพอประมาณนะครับ หลายท่านนะครับที่ชอบหรือหลายท่านที่ชม ท่านก็เข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ต่อนะครับ ทางช่อง TikTok นะครับ ส่วนนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจนะครับ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารัก <coughs> เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป จากงานคัดที่งานตัดเรามาเช็คลักษณะของโหนกผม crown area รูปมงกุฎรูป heart หรือลักษณะของโหนกผม อันนี้ก็คือการทำงานในแนวกึ่งของเทคนิคนะครับ หรือการทำงานออสมีการ pan ไปทางช่อง Facebook Live Everyday เพื่อนน้องนะครับ หรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ ทางช่อง Facebook Live Everyday อาจจะเป็นครั้งหนึ่งนะครับ ที่ออสประสบความสำเร็จความหมายก็คือเป็นแชมป์ผมหญิง หรือเป็นแชมป์ผมสุภาพสตรีนะครับ หรือเป็นแชมป์ผมแห่งประเทศไทยออสเป็นตัวแทนนะครับของช่างผมนะครับ หรือเป็นตัวแทนของช่างผมสุภาพสตรีไปแข่งผมที่โวเลนานะครับ หรือที่อิตาลีออสนำพานะครับเอาเทคนิคนะครับ หรือการทำงานในแขนงหรืองานแข่งนะครับ มาเผยแพร่มาแชร์ทางช่อง Facebook Live Everyday เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับ ส่วนงานจบงานออสมาเช็คหรือเก็บลักษณะของปลายผม ปลายลายชายแนวจะออกมาได้ผิวหวานนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคนะครับ เป็นการทำงานที่ออสไปศึกษานะครับ ไปเรียนรู้ที่ยีนหลุยส์ดีฟรอสนะครับ อันนี้เป็นที่ฝรั่งเศสนะครับ จะเอานำพาหรือการหลักการในเทคนิคต่างๆนะครับ มาเผยแพร่มาแชร์ทางช่อง Facebook Live Everyday และออสยังมีทางช่อง YouTube นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง YouTube นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถที่จะแอดมินหรือแท็กเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ ส่วนงานเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ อาจจะเป็นงาน change color นะครับ หรืองานทำสีที่ออสไปศึกษาเรียนรู้ที่ปารีสหรือที่ฝรั่งเศสนะครับออสจบจาก L'Oréal de Paris นะครับ หรือเป็นตัว master เราเอาหลักการของงาน change color หรืองานกึ่งของเคมีมาเผยแพร่มาแชร์ สี่ ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว สี่ ช่องทางนี้นะครับแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ฟรี ส่วนเข้ามาแล้วอย่างที่ออสเกริ่นนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้ได้ ส่วนจะเรียนนะครับอาจจะเป็นผมหญิงผมชายเกล้าผมแต่งหน้าตลอดจนถึงงานแข่งในและต่างประเทศนะครับ ที่ออสไปศึกษาเรียนรู้ที่อังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสอิตาลีออสนำพานะครับเอาเทคนิคนะครับหรือการทำงานในรูปแบบของออส สมจิตนะครับดิษภักดีนะครับเพื่อนน้องหรือชาว เอส ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ ส่วนนะครับน้องใหม่มาแรงคือตรงช่องเรียวตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องคอนแห่งของสายวิชาชีพเข้ามา content หรือ present งานกันได้ทางช่องเรียว ผมเชื่อนะครับหลายท่านมีกายภาพนะครับมีการทำงานที่โดดเด่นอยู่แล้วนะครับเราเข้ามา content หรือ present งานกันได้ทางช่องเรียว ตรงนี้ถือว่าเรามาแบ่งปันหรือมาแชร์นะครับ จบงานนะครับเรามา blow หรือมาไดนะครับหรือมาดูเทคนิคนะครับหรือดูการทำงานในรูปแบบของออสสมจิตนะครับดิสพักดีหรือ เค ที โอ Academy หรือเอาแนวทางของที่ฝรั่งเศส หรือเป็นยินหลุยนะครับดีฟรอสนะครับอันนี้เราเอาหลักการหรือการทำงานในรูปแบบของออสสมจิตนะครับหรือดิสพักดีนะครับครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจนชาว เอฟ ซี ทุกท่านอย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วหรือมาศึกษาหรือพัฒนานะครับเปรียบเสมือนบ้านหลังใหม่ ความหมายของออสก็คือ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวคำว่าเปรียบเสมือนบ้านหลังใหม่ก็คือเป็นสถานที่ที่เรานะครับรองรับหรือเอาความรู้หรือแขนงของสายวิชาชีพมาแพนหรือมาแชร์นะครับ หลายท่านที่เข้ามาชอบชอบนะครับ หรือหลายท่านที่เข้ามาชม หรือหลายท่านที่ชอบในงานต่างๆนะครับ ท่านก็สามารถแท็กหรือเรียนรู้ได้ทั้งสี่ช่องทางนะครับ ส่วนนะครับขออีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้ามาแล้วเป็นกำลังใจให้ออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจ และขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักเป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไปจบงานเราจะเห็นนะครับ เรามาไดในกึ่งของ Freckle ได้นะครับ หรือเป็นกึ่งของ Freckle Hair นะครับ ความหมายก็คือการไดในกึ่งของธรรมชาติ ที่ปลายลายชายแนวที่ออกมาได้ผิวหวานนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคหรือการทำงานในรูปแบบของออสสมจิตนะครับ หรือดิสพักดีนะครับ อันนี้ก็คือแนวทางหรือการทำงานในแขนงกึ่งของสายวิชาชีพ หรือกึ่งของงานเสริมสวยนะครับ ปลายลายชายแนวจากตีนผมนะครับ จะออกมาได้ผิวหวานส่วนขอบลายชายแนวในส่วนของที่ด้านหน้า จะเป็นเส้นนะครับออกมาได้สวยส่วนโหนกผมหรือลักษณะของความทุยจะออกมางานลักษณะของงานเด่นชัดนะครับ การเรียนรู้หรือการแขนงต่างๆนะครับ อันนี้เรา apply หรือดัดแปลง อย่าลืมนะครับเราจะพบกันเจอกันนะครับในรายการอาจารย์อ๊อด